มาพี่น้องมาเบิ่งกบ กบเพิ่นเลี้ยงขาย ผู้ใดต้องการ ผู้ใดต้องการกบโอ้โหเยอะแยะเลยพี่น้อง อยู่บ้านเจ้ากอ บ้านเจ้ากอตำบลน้ำคำอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นเลี้ยงขายเด้อพี่น้อง
โลละร้อย
โลละร้อยเพิ่นว่า
แม่ค้าคุยกันได้
เออแม่ค้าคุยกันได้คันคันเหมาบ่อนี่คุยกันได้เลยเห็นบ่ อืม กบเพิ่นไอ้ เพิ่นต้องการเอากบออกเพราะว่าเพิ่นสิลงหมู่ใหม่ มีมีจักบ่อสี่บ่อบ่สิที่ต้องการเอาออก
แม่นอยู่นี่สี่บ่
สี่บ่อพี่น้องมึงนะ นะ เพิ่นเลี้ยงขายโดยเฉพาะพี่น้อง แต่ว่าบ่อนี่สิเหลือหน่อยก็บ่อสองบ่อพุ่นเนาะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งพามาเบิ่งตัวหน่อยๆอันนี้โตหมู่นี่เพิ่นเพิ่นสิเอาออกเด้อพี่น้อง นี่หมู่นี่เพิ่นบ่ทันเอาออก มึงนะ เตี้ยคันคันหมู่นี่โลนึงได้จักโต
อันผู้นั้นมันต้องขายเป็นโต
โอ้โตละ โต
ผู้นั้นมันต้องขายเป็นโตเพราะว่ามันโตน้อย
โต โตละ
โตหนึ่งเจ็ดบาทมื้อนั้น
โอ้ จ้ะ
มันโตน้อยจะขายเป็นโต
อืม คันคันสร้างมันจังสิอันนั้นบ่ได้ติ
แม่น
มันก็มีโตใหญ่โตน้อยเด้เนาะนี่บ่นี่ พุ่นน่ะพี่น้อง
แต่ส่วนมากอะ อัน
โอ้ยหลายเป็นตาหน่ายมาผู้ใดต้องการมาบ้านเจ้าก้อเด้อบ้านบ้านเจ้าก้ออ่า หาง่ายๆบ้านเราอยู่ตรงข้ามหน้าวัดพี่น้อง บ้านเจ้าก้อหมู่ที่ห้าตำบลน้ำคำอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดผู้ใดต้องการสิขายเอาไปขายส่ง ขายหยังเหมาเหมาบ่อเพิ่นไปเลยก็ได้
แล้วแต่
เพิ่นมีอยู่สี่บ่อ
นี่เบิด
อืม แต่ว่าสองบ่อนี่เพิ่นบ่ทันเอาออกนี่เพิ่นบ่ทันเอาออกสองบ่อนี่ โตมันบ่ทันได้ได้กิโล เพิ่นต้องการเอาออกสี่บ่อพุ่น นี่ หมูโตมันใหญ่ นั่งรถเข้ามาเลยตรงข้ามหน้าวัดประตูโขงเลย
เห็นประตูโค้งก็เห็นเลยล่ะติ
เออมาประตูโขงเห็นเลยบ้านหลังแรก บ้านหลังแรกประตูสีออก อ่าทะเลทะเลสีน้ำเงินนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นสิเขียนไว้หน้าบ้านเพิ่นอยู่ดอกว่าว่ามีกบขาย เบิ่งนะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เอาตัวเอาตัวใหญ่คักแถวบ่เตี้ย
บ่ ไงดิ
บ่ พอบ่ล่ะเขาหยิบ
บ่บ่ทันได้พอ
อืม
หรือว่าจะว่ามัน
นั่นแหละ
หรือว่า หรือว่าจะว่ามันตัวใหญ่ไปอืมก็บ่ใหญ่
บ่ เอออย่าเอาใหญ่หลาย ใหญ่ตัวใหญ่หลายมันสิบ่ได้กิน <laughs> หลาย เบิ่งแหน่หมู่นี่แหมตะวันซ่อนแท้ เขาเจ้าปิ้งขายสองตัวก็สิ
ห้าสิบมื้อ
ห้าสิบเนาะ
แม่น
หมู่เขาเจ้าเอาไปขาย
เขาเจ้าปิ้งขายมื้อตกมื้อมันสองตัวห้าสิบ
อืม อืม มารับได้เลยต้องการขายออกด่วนด่วน เนาะ บ้านสมอนเพิ่นสิมาเอาเท่าใดก็
อันบ้านสวนม่อนลูกไผ่เพิ่นขายอยู่บ้านหยังก็ลูกไผ่พญดิษแหม
จักแล้ว
ลูกไผ่พญดิษเพิ่นว่าสิ
ดิดบ้านไหนบ้านตะแหลว
ดิดดิดดิดนี่แหละ ลูกไผ่พญดิษนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ ดิดเที่ยงดิดนี่
แม่น
อืมคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าจ้าจ้า
แต่ว่าเพิ่นอยู่บ้านสวนม่อนนั่นบ่บัดนี้เพิ่นเลยสิบอกลูก ลูก